ตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา ในความเข้าใจ ในการปฏิบัติอันเป็นแนวทางสู่ความดับทุกข์หรือ สู่ความหลุดพ้นซึ่งเป็นแก่นของพระพุทธศาสนา การเจริญภาวนานั้น มีสองอย่างคือ การเจริญ สมถภาวนาและการเจริญวิปัสสนาภาวนาครับ สมถภาวนาเป็นการปฏิบัติ เพื่อยังจิตให้เข้าถึงความสงบ โดยเพ่งอยู่ในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง จนกระทั่งจิตนิ่งสงบเป็นสมาธิ ส่วนวิปัสสนาภาวนา เป็นการเจริญสติให้เกิดปัญญา มีความรู้แจ้งเห็นจริงว่า สังขารชีวิตนี้เป็นธรรมชาติที่เปลี่ยนแปลงเกิดดับบังคับไม่ได้ ไม่ใช่ตัวตน อย่างนี้เรียกว่าเกิดปัญญา ปัญญาก็จะชำแรก เป็นปหานกิเลส เมื่อกิเลสลดน้อยลง ความร้อนใจทุกข์ใจก็ลดลง ความเย็นก็ปรากฏ ความสุขก็ปรากฏ ยิ่งความร้อน ลดลงดับสนิทไปเมื่อไหร่ ก็พบความเย็นสนิทมากเท่านั้น เรียกว่านิพพาน นิพพานก็คือความเย็น หรือ ความที่เพลิงทุกข์เพลิงกิเลสสดับสนิทนั่นแหละครับ นิพพานก็เป็นไปตามชั้นของอริยบุคคล พระโสดาบัน ก็ละกิเลสได้ระดับหนึ่ง พระสกทาคามีก็ละกิเลสได้อีกระดับหนึ่ง พระอนาคามีก็ละกิเลสได้ยิ่งขึ้นอีกระดับหนึ่ง จนกระทั่งระดับพระอรหันต์ก็ดับเพลิงทุกข์เพลิงกิเลสได้โดยสิ้นเชิง ใจก็จะเย็นสงบสนิทอย่างชนิดความเร่าร้อน ความเศร้าหมองจะไม่กำเริบขึ้นมาได้อีกเลย เรา ก็เดินตามรอยพระบาทของพระพุทธเจ้า คือ เดินตามคำสอนของพระพุทธองค์ อย่าคิดว่าเราไม่มีหน้าที่ปฏิบัติเพราะเราทำงาน เรายังอายุไม่มาก เราไม่ได้อยู่วัด ไม่ใช่หน้าที่ของเรา อย่าไปคิดอย่างนั้น บุคคลใดที่มีความทุกข์ บุคคลใดที่ยังมีกิเลส บุคคลนั้นก็มีหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติ เพราะการปฏิบัติเพื่อที่จะดับความทุกข์ เพื่อที่จะชำระกิเลส เหมือนคนที่ไม่มีโรค ก็เห็นว่าหมอไม่จำเป็น แต่คนที่มีโรคภัยไข้เจ็บ มีความเจ็บปวด ก็จำเป็นที่จะใช้ยา ต้องได้การรักษาจากคุณหมอ พวกเราก็มีโรคคือกิเลส จึงจำเป็นต้องมียารักษา ซึ่งธรรมโอสถที่พระพุทธเจ้าท่านได้ประทานไว้ให้ก็คือ สมถะและวิปัสสนากรรมฐานครับ แนวทางปฏิบัติสมถะและวิปัสสนากรรมฐาน มีอยู่3แนวทางคร่าวๆครับ แนวทางที่1คือ เจริญสมถะก่อนแล้วต่อด้วยวิปัสสนาทีหลัง ที่เรียกว่า วิปัสสนา มีสมถะนำหน้า วิธีการปฏิบัติก็คือทำใจให้นิ่ง โดยเพ่งลมหายใจ หรือเพ่งกสิณต่างๆ ซึ่งมีถึง10อย่าง หรือเพ่ง อสุภะเป็นต้น เพ่งจนกระทั่งได้ฌาน เมื่อได้ฌานก็จะมีปิติ มีความสุข มีสมาธิ เรียกว่า องค์ฌาน แล้วจึงยกองค์ฌานนั้นๆ มาพิจารณา โดยน้อมมากำหนดที่ปิติ ที่ความสุข ที่สมาธิ ดูจิต ดูผู้รู้ ดูผู้จนเห็นความเปลี่ยนแปลง เกิดดับ เห็นไตรลักษณ์ คือ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ก็เข้าสู่วิปัสสนาได้ แนวทางที่สองคือ เจริญวิปัสสนานำหน้า แล้วสมถะก็ตามมาทีหลัง ที่เรียกว่า สมถะมีวิปัสสนานำหน้า แนวทางนี้ก็คือ การเจริญสติในชีวิตประจำวัน วิธีการปฏิบัติก็คือ เมื่อยืน เดิน นั่ง นอน คู่เหยียด เคลื่อนไหว เห็น ได้ยิน รู้กลิ่น รู้รส รู้สัมผัส คิดนึก รู้สึกอะไรต่างๆ ก็เจริญสติระลึกรู้ แต่การระลึกรู้นี้ต้องให้ตรงต่อสภาวะปรมัตถธรรมที่กำลังปรากฏคือ ลักษณะการเห็น การได้ยิน การรู้กลิ่น การรู้รส การรู้สัมผัสเหล่านี้เป็นสภาวะปรมัตถ์ ต้องกำหนดรู้ว่าลักษณะเห็น ลักษณะได้ยินเป็นอย่างไร ลักษณะรู้กลิ่น รู้รส รู้สัมผัส ที่เกิดที่ตัวเรานี้เป็นอย่างไร เมื่อเห็นได้ยิน รู้กลิ่น รู้รส รู้สัมผัสเย็นลง ร้อนบ้าง ตึงบ้าง หย่อนบ้าง อ่อนแข็งบ้าง ไหวบ้าง สบายบ้าง ไม่สบาย คิดนึก ใจรู้สึกระลึกไปต่างๆ ก็ให้สังเกตไปทั้งหมดที่เกิดที่กาย ที่ใจ นี้ หมั่นสังเกต หมั่นระลึกบ่อยๆ สติก็จะเจริญขึ้น และจะรู้เท่าทันต่อสภาวะ นอกจากนี้ก็ให้ฝึกปล่อยวางอยู่ในตัว คือต้องรู้ละรู้ปล่อยรู้วาง ในที่สุดสมาธิก็จะเกิดขึ้นมาเองครับ ในแนวทางที่3คือเจริญสมถะและวิปัสสนาควบคู่กันไป ที่เรียกว่าสมถะและวิปัสสนาควบคู่กัน ซึ่งคนในยุคปัจจุบันส่วนใหญ่จะเหมาะกับแนวนี้ เพราะคนในยุคปัจจุบันจะให้ไปเจริญสมถะจนได้ฌาน ให้จิตดับนิ่ง สามารถเข้าฌานออกฌานได้คล่องแคล่วนั้น ไม่ใช่ทำได้ง่าย เพราะต้องอยู่ในสถานที่ที่สงบจริงๆ มีคนเป็นส่วนน้อยที่อยู่ในสถานที่ที่ไม่สงบ แต่สามารถทำจิตให้นิ่งจนได้ฌานได้ ฉะนั้นเมื่อเราปฏิบัติตามแนวทางที่หนึ่ง คือทำฌานก่อนก็ทำไม่ได้ จะเจริญวิปัสสนาไปเลย ตามแนวทางที่สอง ก็ยังมีปัญญาไม่พอ ยังไม่รู้จักรูปนาม กำหนดไม่ถูก ไม่รู้ว่าสภาวะปรมัตถ์เป็นอย่างไร บัญญัติเป็นอย่างไร และบางคนถ้าไม่มีสมาธิบ้างเลย จิตก็ล่องลอย ตั้งสติไม่อยู่ บางคนจึงต้องมีสมาธิอยู่บ้าง จึงจะระลึกได้ ถ้าเราเป็นเช่นนี้ ก็ต้องใช้แนวทางที่สามคือ การเจริญสมถะและวิปัสสนาให้ควบคู่กันไปครับ การเจริญวิปัสสนาหรือการเจริญสติ ซึ่งในขณะที่ประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่นั้น ต่างก็มีสภาวะมีปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะผู้ที่ปฏิบัติใหม่ๆ ส่วนมากก็จะเกิดนิวรณ์มารบกวนจิตใจ เราจะแก้ไขได้อย่างไร นิวรณ์แปลว่า เครื่องกั้นความดี หากเกิดขึ้นก็จะทำให้สติ สมาธิ ปัญญา ถูกตัดร่อนไป เพราะว่านิวรณ์นั้นเป็นธรรมฝ่ายอกุศล คือฝ่ายไม่ดี ส่วนสติ สมาธิ ปัญญา เป็นธรรมฝ่ายกุศล เป็นฝ่ายดี เมื่อนิวรณ์เกิดขึ้น ก็จะมาทำลาย มาตัดร่อนสติ สมาธิ ปัญญา ในขณะเจริญภาวนา แต่หากว่าเราเป็นผู้ฉลาด ปฏิบัติตามคำสอนที่พระพุทธเจ้าได้แสดงเอาไว้ ก็สามารถจะเอานิวรณ์มาเป็นประโยชน์ได้ แม้ว่าจะเป็นธรรมฝ่ายอกุศลก็ตาม ถ้าฉลาดก็สามารถเอาอกุศลเหล่านั้นมาเป็นคุณมาเป็นประโยชน์ก็ได้ เป็นคุณได้อย่างไร เป็นคุณก็โดยที่เอามาเป็นกรรมฐาน เมื่อนิวรณ์เกิดขึ้น ก็เอานิวรณ์เป็นกรรมฐาน กรรมฐานคือที่ตั้งของสติ พอมาเป็นที่ตั้งของสติ สติเกิดขึ้น จิตก็กลับเป็นกุศลเกิดขึ้นสลับ เมื่อสติเจริญขึ้น ปัญญาก็เกิดขึ้นได้ นิวรณ์จึงเป็นประโยชน์ ฉะนั้น เจริญสติได้โดยการระลึกรู้นิวรณ์ต่างๆ ที่กำลังปรากฏ นิวรณ์เหล่านั้นก็เป็นสิ่งที่ถูกรู้ หรือเป็นที่ตั้งของสติ การตามระลึกรู้ในนิวรณ์ต่างๆ ที่กำลังปรากฏ เป็นธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานคือ สติตามระลึกรู้ เท่าทันนิวรณ์ หรือสภาวะธรรมที่กำลังปรากฏอยู่เนืองๆ ซึ่งนิวรณ์มักจะเกิดขึ้นมากกับผู้ที่อบรมกรรมฐานใหม่ๆครับ นิวรณ์มี5ประการคือ 1. กามฉันทะนิวรณ์ได้แก่ ความกำหนัดยินดีในกามคุณอารมณ์ จิตใจเลื่อนไหลใฝ่ฝันในรูปเสียงกลิ่นรส โผฏฐัพพะที่น่าใคร่น่าปรารถนา 2. พยาปาทะนิวรณ์ได้แก่ ความพยาบาทอาฆาตมาตร้าย เกิดปฏิฆะความคับแค้นในจิตขึ้นมา 3. อุทธัจจกุกกุจจะนิวรณ์ ความฟุ้งซ่านรำคาญใจ ฟุ้งซ่านก็เป็นสภาพธรรมอย่างหนึ่ง รำคาญใจก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง ฟุ้งซ่านก็คือความชัดส่วนไปในอารมณ์ต่างๆ รำคาญใจก็คือหงุดหงิด 4. ถีนมิทธนิวรณ์คือความหดหู่ท้อถอย ง่วงเหงาหาวนอน 5. วิจิกิจฉานิวรณ์ได้แก่ ความสงสัยลังเลใจ นิวรณ์เหล่านี้เกิดขึ้นได้สำหรับปุถุชนที่จิตยังไม่มีสมาธิมากพอ หรือสติสัมปชัญญะยังไม่มีกำลังพอ ก็มีนิวรณ์เกิดขึ้นได้เสมอ วิธีแก้นิวรณ์ด้วยวิปัสสนานั้น มีหลักวิธีอยู่ว่า เมื่อสิ่งใดเกิดขึ้น ให้กำหนดรู้สิ่งนั้น นิวรณ์ใดเกิดขึ้น ก็เจริญสติระลึกรู้ นิวรณ์อันนั้นที่กำลังปรากฏ การเข้าไปรู้จะต้องมีท่าทีที่ถูกต้องคือ รู้อย่างปล่อยวาง วางเฉย รู้อย่างปกติ ไม่ใช่รู้อย่างเกลียดชัง ไม่ใช่รู้อย่างผัดไส ไม่ใช่รู้ด้วยการบังคับ ไม่ใช่รู้ด้วยการอยากให้มันหายไป หรืออยากให้มันเป็นอย่างนั้น อยากให้มันเป็นอย่างนี้ จะต้องวางท่าทีที่ถูกต้องคือระลึกรู้ด้วยความปล่อยวาง ด้วยความวางเฉย ระลึกรู้ด้วยจิตใจที่เป็นกลาง ไม่ยินดี ไม่ยินร้าย นี่เป็นส่วนสำคัญของผู้ที่จะปฏิบัติ ที่ต้องรู้ ที่ต้องฝึกหัด รู้การปฏิบัติว่าเจริญสติเข้าไประลึกรู้ตรงไหน ถูกต้องตรงไหน ตรงหมายถึงตรงตัวของนิวรณ์ของสภาพธรรมนั้นๆ ที่กำลังปรากฏ เรียกว่า เข้าไปจรดลักษณะสภาวะของธรรมชาติ จรดอาการปฏิกิริยา ความจริงตามธรรมชาติของสิ่งนั้น ตรงตัวถูกต้อง พร้อมการวางจิตปกติที่เป็นกลางได้ครับ จะต้องคอยสังเกตดูจิตใจตนเอง และคอยปรับคอยผ่อนให้ถูกต้องอยู่เสมอ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีความเปลี่ยนแปลง มีความไม่คงที่ ตัวสติสัมปชัญญะก็เป็นธรรมชาติที่ต้องเปลี่ยนแปลง เกิดดับไปเหมือนกัน เพราะฉะนั้นจะต้องมีการเฝ้าระวัง ต้องคอยปรับ คอยดู รู้เท่าทันอยู่เสมอ คอยสังเกต คอยพิจารณาอยู่ตลอดเวลา หลักการทางวิปัสสนาไม่ได้มีอะไรที่ยุ่งยาก ไม่ต้องไปคิดนึกหาอุบายอะไรทั้งหมด เพียงแค่ระลึกรู้สิ่งต่างๆ ที่กำลังปรากฏด้วยความปล่อยวางเท่านั้นเอง ไม่ว่าจะเป็นนิวรณ์ข้อไหนเกิดขึ้น ก็เข้าไปรู้ตัวนั้น ดูอาการปฏิกิริยาที่เกิดขึ้น ว่าเขาจางลง เขาคลายลง หรือสลายหายไป ไม่ว่าจะเป็นราคะ ความรัก ความใคร่ ความกำหนัดยินดี ก็เข้าไปรู้อาการ ความรู้สึกที่กำลังปรากฏ มันเกิด มันแรงขึ้น หรือมันเบาลงจางลง หรือมันคลายลง หรือสลายหายไป โดยปกติแล้ว เมื่อสติสัมปชัญญะเข้าไปดู เข้าไปรู้ เขาก็จะแก้ไขกันเองโดยธรรมชาติ เรียกว่าเอาธรรมฝ่ายดีเข้าไปสลับ การที่เข้าไประลึกรู้ นั่นคือเข้าไปเกิดแทน แต่ว่าความรู้สึกของผู้ปฏิบัติจะรู้สึกสิ่งเหล่านั้นว่ามันยังไม่หาย เข้าไปดูแล้ว มันก็ยังไม่หาย เช่น เราเกิดโทสะ เกิดความแค้น เกิดความรู้สึกไม่พอใจ สติสัมปชัญญะ เข้าไปดูในลักษณะว่ามันยังโกรธอยู่ ยังคับแค้นอยู่ ยังไม่สบาย ก็ต้องพิจารณาว่า ดูนั่น ดูอย่างปล่อยวางไหม ดูแบบวางเฉยไหม ถ้าปรับถูกต้องก็จะพบว่าอาการของความโกรธความแค้นจะจางคลายลง ถ้าสติสัมปชัญญะที่เข้าไปดูยังไม่มีความคมกล้า ยังไม่มีความถูกต้อง สมบูรณ์แบบ หรือว่ายังไม่เกิดต่อเนื่อง มันเหมือนกับว่านิวรณ์เหล่านั้นยังเกิดอยู่ ยังแสดงอาการอยู่ แต่เราใช้ความภาคเพียรดูไป รู้ไป อดทน อดกลั้น วางเฉย ก็จะเห็นว่าธรรมชาติเหล่านั้นมีการเปลี่ยนแปลง มีความจางหาย คลายให้ดู มีความเกิดและความดับปรากฏให้เห็น บางทีมันก็ดับวูบลงไปทันที ถ้าสติสัมปชัญญะของเรามีความคมกล้า เราได้ตรงตัวมันจริงๆ ปล่อยวางจริงๆ ความโกรธเหล่านั้น มันก็จะแสดงอาการดับหายไปในทันที จะพบว่าสิ่งเหล่านี้มีความหมดไป ไม่เที่ยง บังคับไม่ได้ทั้งนั้น ไม่ว่าจะเกิดความง่วง เหงา หาวนอน หรือความท้อถอยก็ตาม ก็กำหนดรู้สภาพธรรมที่กำลังปรากฏ เวลาเกิดความง่วง เกิดความท้อถอย มีอาการอย่างไรที่ท้อถอย ทางกายรู้สึกอย่างไรที่มีอาการง่วง มีทุกข์ไหม เวลาง่วงจะเกิดความทุกข์ ทุกเวทนาเกิดขึ้นในสมอง จะมีความล้า ความมึน ความซึม จิตใจท้อถอย มีสติสัมปชัญญะ ก็เข้าไปรู้ เข้าไปพิจารณา สังเกตลักษณะเหล่านั้น ด้วยความวางเฉย ดูไป ดูไป เขาก็จะแสดงคลี่คลายให้ดู หรือสลับตัวให้ดู แล้วเกิดความโปร่ง ความโล่ง ความตื่นตัวขึ้นมาแทนที่ นั่นคือวิธีการของวิปัสสนา โดยไม่ต้องหาอุบาย หรือหาเรื่องอะไรมาคิด มานึกสอนใจ อะไรทั้งหมด ใช้การระลึกรู้ อะไรเกิดขึ้นก็รู้อันนั้น ไม่ต้องคิดอะไรทั้งหมด ราคะเกิดขึ้นก็ดูที่ราคะ โทสะเกิดขึ้นก็ดูที่โทสะ ง่วงเกิดขึ้นก็รู้ง่วง ไม่ต้องคิดอะไร เวลาง่วงจิตมันเคลิ้ม คล้ายจะหมดความรู้สึกไป เพราะว่าหลับ ดูความหลับ ดูความตื่น ก็จะจับมันได้ มองเห็นความหลับไปหยกหยก สติก็จะคว้าความหลับมาสังเกตได้ทันนิดนึง ให้ได้ความเห็นต่างกัน ระหว่างความหมดความรู้สึก และการมีความรู้สึก ถ้าดูอย่างนี้บ่อยๆ เรา ก็จะเป็นผู้ที่จะเป็นคนที่มีจิตใจตื่น รู้ตัวทั่วพร้อมเสมอ การรู้ทันก็จะเห็นความง่วงหมดไปเองในที่สุด เมื่อเกิดความฟุ้งซ่านรำคาญใจ ก็กำหนดดูความฟุ้งซ่านรำคาญใจ แต่ให้ดูด้วยความวางเฉย อย่าไปดูแบบคิดว่าขอให้สงบ อย่างนี้เป็นการไปเติมเชื้อเพลิงเข้าไปอีก เป็นการไปเติมเชื้อให้กิเลส ถ้าเราดูด้วยความอยากสงบ ความอยากนั้นเป็นกิเลส เป็นตัณหา ตัณหามันก็เป็นพวกเดียวกัน ความโกรธ ความฟุ้งซ่าน เป็นอกุศล เป็นกิเลส ตัณหาก็เป็นกิเลสพวกเดียวกัน เพราะถ้าจะอุปมาแล้ว ความฟุ้งซ่านหรือความโกรธมันเป็นไฟ ตัณหาก็เป็นเชื้อเพลิง เราจะดับไฟ แต่เราใส่เชื้อเพลิง มันก็ยิ่งลุกกันใหญ่ เกิดความเดือดร้อน ดลใจ คับแค้นใจมากขึ้น จะรู้สึกว่าไม่เป็นดั่งใจ ไม่เป็นดั่งใจ ในเมื่อไม่เป็นดั่งใจ จะยิ่งฟุ้ง ยิ่งโกรธ ยิ่งไม่สบายใจ โกรธตัวเองว่าทำไม ทำอย่างไรก็ไม่สงบ เพราะฉะนั้นเวลาฟุ้ง กำหนดดูความฟุ้งซ่านด้วยความปล่อยวาง ต้องสังเกตให้ดีว่าเรากำหนดรู้ด้วยความปล่อยวางเป็น ดูเขาไปเฉยๆเท่านั้น ที่เขาแสดงอาการฟุ้งซ่าน เร่าร้อน ดูเขาไปด้วยความวางเฉย ส่วนมากเราจะทนไม่ไหว กระสับกระส่าย โกรธ เกลียดชัง ฉะนั้นเราต้องอดทนในระยะแรกๆ แล้วจะดับไฟได้ เหมือนกับว่าไฟมันกำลังจะลุก เราดับไฟ เราก็ต้องหันหน้าเข้าไป มันก็ย่อมต้องเจอความร้อน ถ้าเราหลบเลี่ยงไม่อดทน มันก็ดับไม่ได้ ในขณะที่ดูกิเลส ดูโทสะ ดูความฟุ้งซ่าน รู้สึกว่าเป็นทุกข์ร้อนก็ต้องอดทนวางเฉย ทำใจควบคุมให้เป็นปกติ ไม่กระวนกระวาย ไม่กระสับกระส่าย ไม่เกลียดชัง ก็จะเป็นการดับไฟ ที่ถูกต้อง ไฟก็จะคลี่คลาย คือจะมอดให้ดู ใจเรามันเร่าร้อนเหมือนไฟลุกมามากแล้ว จะให้มันดับทันทีก็ไม่ได้ ต้องค่อยๆดับลง ก็อาจจะยังมีความร้อนอยู่ จนกว่ามันจะดับสนิทจนเย็นสนิท การปฏิบัติจึงต้องมีขันติ มีความอดทน มีวิริยะ ความภาคเพียร มีการพิจารณาการใส่ใจ ปล่อยวาง วางท่าทีอย่างถูกต้อง ท่าทีที่ถูกต้องคือ ความรู้จักวางเฉย รู้จักปล่อยวาง รู้จักทำใจให้ปกติ กำหนดเข้าไปรู้ทุกข์ ต้องทำใจวางเป็นปกติ ไม่กระวนกระวาย ไม่กระสับกระส่าย ไม่ยินดียินร้าย แล้วสภาวะธรรมเหล่านั้น เขาก็จะคลี่คลายให้เห็น เปลี่ยนแปลงให้เห็น และดับไปให้เห็นเองครับ หน้าที่ของการปฏิบัติคือการเข้าไปเรียนรู้สภาพธรรมตามความเป็นจริง ไม่ได้มีหน้าที่ไปบังคับ ความจริงอยู่ว่าเป้าหมายหรือผลลัพธ์ ผลสุดท้ายก็คือสามารถจะดับไปสิ้นเชิง แต่ว่าวิธีการปฏิบัติไม่ต้องคิดให้มันดับ แต่ทำหน้าที่ให้ถูกต้องคือการเรียนรู้กับสภาพธรรมเหล่านั้นตามความเป็นจริง เขาเกิดอย่างไร เขาปรากฏอย่างไร เขามีเหตุมีปัจจัยอย่างไร แสดงอาการอย่างไร ก็ดูเขาไปอย่างนั้น เขาดูด้วยความวางเฉย เป็นวิธีการดับ แต่ถ้าดูด้วยความไม่วางเฉย ก็จะไม่ใช่เอาน้ำไปดับอย่างเดียว แต่เอาเชื้อเพลิงเติมเข้าไป ถ้าใช้น้ำด้วยน้ำมันด้วย ก็เลยดับได้ยาก หรืออาจดับไม่ได้ ฉะนั้นต้องดูด้วยความวางเฉย การดูด้วยความวางเฉย จะเป็นเหมือนน้ำล้วนๆ เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับการดับไฟครับ